พี่ครับ พี่ครับ
ฮะ
วันนี้ เอ พี มาไหนเนี่ย เป็นไงบ้างครับ สนุกไหมครับ
วันนี้มาโรโลเบด
มาเล่นโรลเลอร์เบลดครั้งแรกเลยใช่ไหม
ตอนนั้นเล่นไอซ์สเก็ตแล้วล้ม
ครั้งแรกเลย เนอะ
มันคือน้ำแข็ง
ใช่เหรอ
ใช่ จริงๆ
เหรอ ไหนดูซิไหนดูรองเท้าสิ อ๋อ
รองเท้าเหมือนไอซ์รองเท้าเหมือนตอนนั้นที่เล่นไอซ์สเก็ตเลย
เหรอ
อันนี้มาเล่นโรลเลอร์เบลดแต่ล้มแล้วมันไม่เจ็บ
ล้มแล้วไม่เจ็บใช่ไหมสนุกเลยใช่ไหมครับ โอ้เก่งมากเลย นี่นี่ครั้งแรกเล่นครั้งแรก นี่โชว์ อ่า นี่เก่งแล้วเมื่อกี้ยังล้มอยู่เยอะเลย เก่งแล้ว โอ้โห สุดยอด ดีนะมาแต่เช้าเนี่ย คนยังไม่เยอะใช่ไหมครับ อืมแต่เดี๋ยวคนเยอะเราจะหัดเล่นยาก
แล้วตอนที่มาพี่ไปเข้าครัวเพราะว่าเห็นรูปภาพอันนั้นน่ะเพราะว่าเห็นรูปภาพอันนั้นน่ะฮัลโหลจำฉันได้ไหมอ่ะพี่ไปเขาบอกว่าเป็นผีลำไทย
อ๋อ เป็นเป็นโปสเตอร์โฆษณาหนังใช่ไหม โฆษณาภาพยนตร์ใช่ไหม เป็นหนังผีใช่ไหม กลัวใช่ไหมลูก พี่ไปเข้าไปไหนแล้ว เล่นสเก็ตมาแล้ว นี่หนูพี่ไปเข้ามาแล้ว พี่ไปเข้ามาแล้ว นี่ พี่ไปเข้าพี่มุก สุดยอด เก่งสุดยอด เห็นไหมโอ้โห ยอดเยี่ยม แชะหนึ่งสองสาม